คุณเคยสงสัยไหมว่า ทำไมคนบางคนถึงรวยขึ้นทุกปี แต่บางคนทำงานแทบตาย กลับไม่มีเงินเหลือเลย ความต่างไม่ได้อยู่ว่าใครทำงานหนักกว่ากัน แต่อยู่ที่วิธีคิดต่างหาก วิธีคิดของคนรวยกับวิธีคิดของคนธรรมดา แตกต่างกันตั้งแต่ก่อนได้เงิน ไปจนถึงตอนใช้เงิน และตอนวางแผนอนาคต ถ้าคุณอยากรวย เริ่มจากเข้าใจความคิดของคนรวยให้ได้ก่อน ข้อที่ 1 คนรวยวางแผนก่อนใช้เสมอ คนธรรมดามักใช้เงินตามใจ อยากได้ก็ซื้อ อยากกินก็กิน พอเงินหมดค่อยถามหาการวางแผน แต่คนรวยไม่เคยทำแบบนั้น พวกเขาวางแผนก่อนใช้เงินทุกบาท พวกเขามีงบประมาณ แบ่งเงินไว้เป็นสัดส่วนชัดเจน ทั้งเงินใช้ เงินเก็บ เงินลงทุน และเงินฉุกเฉิน เพราะพวกเขารู้ว่าการวางแผนคือการควบคุมชีวิต คนที่ไม่มีแผนการเงิน มักต้องทำงานเพื่อไล่ตามความผิดพลาดของตัวเอง คนรวยไม่ได้แค่หาเงินเก่ง แต่พวกเขารู้ว่าจะใช้เงินอย่างไร ให้ตอบโจทย์อนาคตของตัวเอง ข้อที่ 2 คนรวยใช้เงินซื้อทรัพย์สิน ไม่ใช่หนี้สิน คนส่วนใหญ่เวลามีเงินจะรีบหาของที่ทำให้รู้สึกดี เสื้อผ้าใหม่ โทรศัพท์รุ่นล่าสุด รถยนต์คันใหญ่ หรือของตกแต่งบ้าน แต่คนรวยมองต่าง เขามองว่าเงินควรไปอยู่กับสิ่งที่สร้างเงินเพิ่ม เขาจะซื้อของที่เรียกว่าทรัพย์สิน เช่น หุ้น ที่ดิน ธุรกิจ ที่สามารถให้ผลตอบแทนกลับมา เขาเข้าใจความต่างของคำว่าของแพงกับของมีค่า ของแพงซื้อแล้วหมดไป ของมีค่า ซื้อแล้วสร้างรายได้ให้ในอนาคต ยิ่งนานไปทรัพย์สินยิ่งเพิ่มมูลค่า ส่วนของฟุ่มเฟือยมักหมดค่าเร็ว คนรวยเลือกสิ่งที่โตตามเวลา ไม่ใช่สิ่งที่ลดค่าทุกวัน ข้อที่ 3 คนรวยให้เงินทำงานแทนตัวเอง คนทั่วไปใช้ชีวิตวนอยู่กับคำว่าทำงานแลกเงิน ถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงิน พอลาป่วยก็ขาดรายได้ ถ้าหยุดงานเงินก็หยุดตาม แต่คนรวยคิดอีกแบบ เขาใช้แรงตอนต้นเพื่อสร้างระบบ แล้วค่อยๆให้ระบบสร้างเงินให้เขา บางคนลงทุนในธุรกิจ บางคนลงทุนในอสังหาหรือหุ้น แล้วปล่อยให้รายได้ไหลเข้ามาเอง นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนรวย ไม่ต้องวิ่งหาเงินตลอดชีวิต เพราะเขาทำให้เงินทำงานแทน คนที่รวยจริง คือคนที่นอนหลับอยู่ก็ยังมีรายได้เข้ามา ไม่ใช่คนที่ต้องทำงานหนักตลอดเวลา ข้อที่ 4 คนรวยเก็บก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนเก็บ หลายคนได้เงินเดือนมา สิ่งแรกที่ทำคือใช้ ใช้จ่ายในสิ่งที่อยากได้ ใช้เพื่อให้รางวัลตัวเอง แล้วหวังว่าถ้ามีเหลือค่อยเก็บ แต่สุดท้ายมักไม่เหลือเลย คนรวยกลับกัน เขาจะเก็บก่อนใช้ ได้เงินมาจะหักเงินเก็บทันทีอย่างน้อย 10-20% ของรายได้ แล้วใช้เฉพาะในงบที่เหลือ เขาทำแบบนี้ทุกเดือนอย่างมีวินัย เขารู้ว่าเงินเก็บคืออาวุธที่จะใช้ต่อยอดในอนาคต คนมีเงินเก็บจะไม่กลัวปัญหาชีวิต ไม่กลัวถูกไล่ออก ไม่กลัวเศรษฐกิจพัง เพราะเขารู้ว่าเขาเตรียมตัวมาแล้ว ข้อที่ 5 คนรวยไม่โชว์แต่โต บางคนหาเงินได้หมื่นใช้เกินหมื่น เพราะอยากให้คนอื่นเห็นว่าฉันรวย แต่ลึกๆแล้วกำลังกลวง คนรวยตัวจริงกลับทำตรงกันข้าม เขาไม่สนใจจะอวด ไม่สนใจว่าใครจะรู้ว่าเขารวยหรือไม่ เขาสนใจแค่ว่าเงินของเขากำลังโตอยู่ไหม เพราะเขารู้ว่าความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่ใครมองเห็น แต่คือความมั่นคงที่เรารู้ว่ามี คนรวยไม่จำเป็นต้องขับรถหรูทุกวัน ไม่ต้องใส่แบรนด์เนมทุกชิ้น เพราะพวกเขาให้คุณค่ากับคุณภาพชีวิต ไม่ใช่ภาพลักษณ์ภายนอก ข้อที่ 6 คนรวยเรียนรู้เรื่องการเงินอย่างต่อเนื่อง ความรู้คือทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยได้ คนรวยไม่เคยหยุดเรียนรู้ เขาอ่านหนังสือ ฟังสัมมนา เรียนออนไลน์ อัปเดตความรู้ทางการเงินและเศรษฐกิจเสมอ เพราะเขารู้ว่าโลกเปลี่ยนเร็ว เงินวันนี้อาจไม่พอใช้ในอนาคต ถ้าไม่เข้าใจเงิน ก็ถูกเงินควบคุมชีวิต คนรวยบางคนมีที่ปรึกษาด้านการเงิน บางคนมีโค้ช เพราะเขาไม่คิดว่ารู้แล้วพอ แต่คิดว่ายังพัฒนาได้อีกเสมอ ข้อที่ 7 คนรวยแยกแยะระหว่างสิ่งที่ต้องการกับสิ่งจำเป็น สิ่งที่อยากได้มีมากมาย แต่สิ่งที่จำเป็นจริงๆ มีไม่กี่อย่าง คนรวยมีวินัยในการควบคุมตัวเอง เขาไม่ปล่อยให้ความอยากมาทำให้ชีวิตการเงินสั่นคลอน เขาจะถามตัวเองเสมอว่า ของชิ้นนี้จำเป็นจริงไหม ซื้อแล้วเกิดประโยชน์ระยะยาวหรือไม่ การตัดสินใจทางการเงินต้องเกิดจากเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ ข้อที่ 8 คนรวยใช้เงินซื้อเวลา ไม่ใช่เสียเวลาหาเงิน คนทั่วไปเสียเวลาหลายชั่วโมงเพื่อประหยัดเงินไม่กี่บาท แต่คนรวยยอมจ่ายเพื่อได้เวลากลับคืนมา เพราะเขารู้ว่าเวลาคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุด เงินหาใหม่ได้ แต่เวลาเสียแล้วเสียเลย เขาใช้เงินจ้างคนช่วยในสิ่งที่เขาไม่ถนัด เพื่อเอาเวลาไปทำสิ่งที่สร้างมูลค่าสูงกว่า นี่คือความคิดเชิงกลยุทธ์ ที่ทำให้คนรวยรวยยิ่งขึ้น ข้อที่ 9 คนรวยใช้หนี้อย่างมีเป้าหมาย ไม่สร้างหนี้เพื่อบริโภค คนทั่วไปมีหนี้เพราะอยากมีรถ อยากมีโทรศัพท์มือถือ อยากมีบ้าน โดยไม่ได้วางแผนให้รอบคอบ แต่คนรวยใช้หนี้อย่างชาญฉลาด พวกเขากู้เพื่อขยายธุรกิจ ซื้ออสังหาเพื่อปล่อยเช่า หรือกู้เพื่อเพิ่มกำลังการผลิต หนี้ของเขาคือหนี้ดี หนี้ที่สร้างรายได้มากกว่าดอกเบี้ยที่จ่าย ต่างจากหนี้บริโภคที่จ่ายแล้วหมดไป ข้อที่ 10 คนรวยลงทุนในตัวเองก่อนสิ่งอื่นใด การพัฒนาทักษะความคิดและบุคลิก คือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด คนรวยรู้ว่าก่อนจะรวยด้วยเงิน ต้องรวยด้วยวิธีคิดก่อน ถ้าหัวไม่เปลี่ยนชีวิตก็ไม่เปลี่ยน พวกเขาให้ความสำคัญกับการอ่าน การเรียนรู้ การฝึกทักษะใหม่ เพราะพวกเขาเชื่อว่าตัวเขาเองคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในชีวิต สุดท้ายนี้ ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน ทุกคนมีโอกาสเริ่มต้นเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทำให้คนบางคนรวย ไม่ใช่เงินเริ่มต้น แต่คือวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตทางการเงิน ไม่ต้องรอให้รวยก่อน แต่จงเริ่มจากการคิดแบบคนรวย แล้วความรวยจะตามมาเอง ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ